สงได้กินข้าวท่วมหัวหอมลง ดอกออกมาแต่ไส จักผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็น งานแต่ง ทรงสิมีซอยกินซอยจุเหล้า เด้อยามแลง มันคือสิมีแฮงคันได้เจ้า สาวหนึ่ง ยางรักโคนคน กับฟ้า สุดเด้อ แม้งานแต่ง คิดว่างานสุด แย่ เบิ่งคักคักดอกหน้าบานใดคือเป็น ผู้สาวเอา เขาบ่ได้เอิ้นเอาเป็นหยังคือ จ้างมา ให้อยู่ข้างบักหัวเมืองกลางผู้เฒ่ากะเอิ้นขวัญ เปิดเพลงเสียงดังจนจนเป็นตาหัว เป็นหยังเขาคือบ่ให้เป็นตา นา มันบ่ม่วน บักคนซั่วจังอ้ายมัน อาวีเป็นไง มันบ่เหมาะกับไผ ให้แม่แต่ไปลองหาเพเรา บักคนซั่วจัง ผู้ใดที่จะบอกตัวมา เอา กะเป็นที่หาเขาเราเก็บเขาไว้บ่ทัน จา คนตัวจัง ที่เป็นไง มันบ่เหมาะกับไผให้แม่แต่ไปออกหาเส คนตัวจัง ผู้ใดที่จะบอกมา ก็ ที่ตาเขาเราทิ้งเขาไว้บ่ทัก คนเสีย มันเขา จะมาติเป็นไง มันก็บอกกับไผ ไผแต่ไปบ่ทักคิดเรา บักคนซั่วจังตายด้วยตาบอกตัวฟ้า ตาเขาเราทิ้งเขาไว้บ่ทักเสีย ครับ